สวัสดีครับพี่ๆน้องๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกเหมือนยังเคยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน8 ริ้วในฉะเชิงเทราอำเภอน่าจะเป็นบางค้านะมาอยู่แถวแถวเทศบาลปากน้ำ เราก็จะพามาชมวัดวัดหนึ่ง สวยมากวัดนี้ผมก็เคยมาแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าชมนะชื่อว่า วัดโจโล่ เป็นวัดที่มีอุโบสถสีทองนะที่ทาสีทองเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไกลๆไหม เห็นจากไกลๆไหมนั่นละ คือวัดโจโล่นะ วัดใช่วัดปากน้ำหรือวัดปากน้ำนั่นเองนะน่าจะใช่นะ ต้องดูก่อนว่าใช่ไหมนะ ผมก็ไม่คุ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง สวัสดีครับเราก็มาถึง วัดปากน้ำโจโล่แล้วนะก็จะเป็นวัดสีทองนะเมื่อกี้เห็นไหม ก็จะสีทองหมดเลยนะครับมีตั้งแต่ซุ้มเลย เราก็จะมาจอดรถเนี่ยใกล้ๆพระอุโบสถเลย ก็จะเป็นสีทองหมดเลยไป เดี๋ยวเดินชมโบสถ์กัน เดินชมวัดว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เราก็จอดรถตรงนี้ได้เลย ต้องไปเข้าทางข้างหน้านะ บรรยากาศในวัดก็จะเป็นสีทองซะหมดเลยนะครับ มีพวงมาลัยไหว้ช้าง พื้นที่ถ่ายรูปมีนะครับนี่จะมีซุ้มด้วยซุ้มฆ่าเชื้อ เขาให้ถอดรองเท้านะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในก่อนเนาะ เป็นสีทองหมดเลยสวยนะครับสวย ก็มาไหว้พระกันก่อนนะเป็นพระแก้วนะ สวยนะมีไฟ ไปลองเดินชมรอบๆ อ๋อวิวทางซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำ วัดปากน้ำโจ้โล้นะ เป็นอุโบสถสีทองทาสีทองทั้งหลังนะ ก็เดินชมกันเรื่อยๆกันนะครับ มีระฆังหลัง อันนี้ข้างด้านหลังพระอุโบสถนะ เราก็มาวันธรรมดานะคนก็ยัง พอมีนะ ทองจริงๆทองทั้งหลังจริงๆพระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาตรนั่นก็ทองนะ มีข้างในเปิดเข้าไปดูด้วยนะอยู่ใกล้ๆที่จอดรถเดี๋ยวค่อยดูเนาะ แผนกล้องดูก่อน อันนี้ก็มาตอนเที่ยงเลยนะครับนี่เป็นวันจันทร์นะ เป็นวันธรรมดามาตอนเที่ยงเลย คนก็มาเรื่อยๆนะ ข้างในโบสถ์ก็สวยงามนะก็ยังต้องปิดแมสอยู่นะทางวัดให้ปิดแมสอยู่ แล้วเสร็จเดี๋ยวเราไปดูที่ริมแม่น้ำกันต่อนะ เดี๋ยวเราใส่รองเท้าดูก่อนแล้วก็ไปริมแม่น้ำกันต่อ บ่าย มาพอเรา ออกจากอุโบสถนะใกล้ๆนะอยู่อุโบสถ ก็ เดินเลาะมาเรื่อยๆ ก็จะมี อยู่ติดริมน้ำนะถ้าตอนเย็นน่าจะร่มเย็นนะครับ มีขอพรเสริมดวง เรือนแม่ย่า ดูหน่อยไหม สาธุหน่อยนะ เป็นเรือนแม่ย่านางนะ ก็มีเรือรับจ้างด้วยนะมีเรือ ชมแม่น้ำเนี่ยครับ เลาะแม่น้ำไปเรื่อย วิ่งไปออกวัดสมาน วัด อะไรอ่ะวัดสมานวัดแจ้ง ทางนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเดียวกันเนี่ยครับนี่ มีเรือรับจ้างอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะ ตรงนู้นเป็นอะไรเป็นวัดอะไรหรือศาลหลักเมืองหรืออะไร อ๋อมีที่ให้อาหารปลานะมีร้านค้า ตอนเย็นมีที่นั่งนะเนี่ยสรุปน่าจะร่มเย็นนะตอนเย็นๆเนี่ย วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะ นะมีซุ้มวัดปากน้ำโจโล่ไม่ให้ถ่ายรูปนะ มีที่นั่งนี่ ตรงนี้เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินนะ นี่ถ้าถ่ายข้างๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะ ไปดูใกล้ๆกันนะ เห็นโบสถ์ชัดๆเลยนะสีทอง ดูความสวยงามดิครับ มาเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นต่อนะ เดี๋ยวเราพาเดินไป เดี๋ยวขอไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินกันสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราจะเดินไปกันต่อ ไป หลังจากไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ยืนประทับอยู่หันหน้าไปทางแม่น้ำก็ ไปข้างๆอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนวัดทั่วไปนะครับ มี ไก่ มีไก่ มีกุฏิ สามเณรกุฏิพระ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทองทั้งหมดนะมีต้นโพด้วยครับนี่ ต้นโพใหญ่ อ๋อระฆังก็ยังเป็นสีทองเลย สุขามีอยู่ทั้งสองข้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไหว้เจ้าแม่ตะเคียน ดูสักหน่อย ก็วนกลับมาที่จอดรถนะครับ มาดูอันนี้ศาลาฤาษี ปู่หมอนะครับ อันนี้ก็ปู่หมอชีวะ มีโครงไอ้ไข่ อันนี้เป็นตู้วัตถุมงคลแต่น่าจะปิดนะครับ มณฑลหลวงพ่อโตเหรอตรงนี้อยู่ตรงเล็กๆเลยนะ เข้าไปดูกันก่อน เราเจอแล้วก็เข้านะ เป็นมณฑลหลวงพ่อโตสำริดผล พระประธานองค์เก่าในพระอุโบสถนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ครับนี่ เปิดหน่อยแต่ก็เข้าได้นะครับ อ๋อนี่นะครับเป็นพระประธานองค์เก่า ไหว้ขอพรกันครับ เราก็จะไปอาคารหลังสุดท้ายกันนะ คนมาเรื่อยๆนะรถเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกถ้าวันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีตลาดนะครับเนี่ยอยู่ตรงข้างซุ้มนี้ นี่ชมอะไรเนี่ย ภาพสามมิติ ทำบุญ20 บาทลองดูกัน ขอเข้าหน่อยนะครับ ทำบุญตรงไหนได้ไปที่ วนได้นะ เป็นรูปภาพพระมหากษัตริย์นะ เป็นรูปภาพวาดเหมือน หลวงพ่อส่งน้ำให้นะเดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวรดน้ำมนต์กับหลวงพ่อซะหน่อย ดูว่าภาพเหมือน พ่อขอน้ำมนต์หน่อยหลวงพ่อ ทำบุญหน่อยเด้อ
ขอให้โชคดีนะใกล้ปีใหม่ก็ให้รวยๆโชคดี
สาธุ เขามีทำบุญขอพรหลวงพ่อสักหน่อยหนึ่ง ปกติเขาก็ไม่ได้บอกนะครับ ว่ามีร่วมทำบุญค่าเข้าไหมแต่ ก็ใส่ตู้ไปนะครับ แล้วก็ทำบุญกับหลวงพ่อรดน้ำมนต์หน่อย เป็นสิริมงคลเนาะ ก็เนี่ยครับอาคารนี้นะที่มีพระพุทธรูปยืนสูงอยู่นี่ ได้น้ำมนต์ละ โอเค ถ้างั้น เราก็จะขอ ปิดจบคลิปกัน ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องแบงค์เด็กบ้านนอกด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ